ยินเสียงเบรกเสียงอย่างก็ยังได้ยินอีกทีก็รถตุ๊บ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 ก็มาถึงนี่แล้วนะครับเป็นรถท่านสองคนครับผม แล้วก็ คนหนึ่งก็อีกคนหนึ่งออกมาไม่ได้ติดหน้ารถอยู่ มาช่วยกันเคาะกระจกหน้า
คนขับล่ะครับล่ะ
ครับผมคน คนครับน่าจะจะเป็นใบหน้านะครับผมน่าจะเป็นประมาณว่าโดนกระจกโดนอย่างบาดผมอยู่ก็อาจจะบาดเจ็บอย่างนัก แต่รถก็ครับไปเขายังเดินขึ้นรถ ขึ้นรถพยาบาลไปได้อยู่ครับ อาจจะ